สวัสดีค่ะ IN ON at TV กับแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรค่ะ ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ช่วงเวลาสุดเหงาของคนโสด แต่ในยุคดิจิตอลแบบนี้ ไม่ต้องรอชะตาฟ้าลิขิตก็พบรักได้ผ่านแอปพลิเคชัน HapN หนึ่งในแอปพลิเคชันหาคู่ที่กำลังได้รับความนิยมค่ะ HapN ใช้เทคโนโลยี Geolocate เข้ามาช่วยในการระบุตำแหน่งของผู้ใช้แบบ Real Time โดยการใช้งานเมื่อดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงบนเครื่องเรียบร้อยแล้ว เข้าแอปลงทะเบียนใช้ผ่านบัญชี Facebook ของเรา โดยการเชื่อมต่อกับ Facebook นั้น นอกจากจะป้องกันผู้ใช้งานที่ชอบสร้างโปรไฟล์ปลอมๆแล้ว ก็เพื่อแสดงข้อมูลเพื่อนที่รู้จักกันทั้งสองฝ่าย และความสนใจที่ตรงกันเท่านั้น โดยไม่สามารถโพสต์ หรือส่งข้อความใน Facebook ได้ เว้นแต่เป็นเพื่อนกันใน Facebook ค่ะ ในแอปจะแสดงโปรไฟล์ของผู้ใช้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ในระยะไม่เกิน 250 เมตร ในโปรไฟล์จะแสดงชื่อ อายุ และบริเวณที่อยู่แบบกว้างๆ และเพื่อนใน Facebook ของเขาที่ตรงกับเรา จากนั้นเมื่อเราเจอคนที่สนใจก็กดที่รูปหัวใจ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว และเมื่อคนที่เราสนใจเดินผ่านมาใกล้ๆ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือน แต่การเริ่มต้นทำความรู้จักกันนั้น ทั้งสองฝ่ายต้องกดรูปหัวใจสนใจทั้งคู่ถึงจะเริ่มพูดคุยกันผ่านแอปได้ค่ะ แต่ถ้าต้องการแสดงชัดเจนว่าอยากทำความรู้จักก็กดที่ชาม ระบบจะแจ้งเตือนถึงคนนั้นให้ทันที การทำความรู้จักกับคนแปลกหน้าก็ไม่ใช่เรื่องน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ แอปนี้จึงถูกออกแบบว่าผู้ใช้งานคนอื่นๆ จะไม่สามารถเห็นสถานที่และตำแหน่งของเราอย่างแน่นอน ตัวระบบจะเก็บข้อมูลเฉพาะจุดที่มีการเดินผ่านกันเท่านั้น และก็สามารถบล็อกผู้ใช้งานคนอื่นๆ ที่ไม่น่าไว้ใจได้ทุกเมื่อที่ต้องการค่ะ แอปหาคู่นอกจากมีแอปนี้แล้วก็ยังมีแอปให้เลือกใช้อีกมากค่ะ อย่างแอป Tinder Badoo Meet Me Who's Here ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการตรวจจับผู้ใช้งานที่อยู่บริเวณใกล้ๆ และก็ทำความรู้จักกันพูดคุยกันผ่านแอป จนเกิดเป็นความสนิทสนม ถึงไม่ได้แฟนแต่ก็ได้เพื่อนใหม่ๆค่ะ หรือจะเป็นแอปที่มีการหาคู่จริงจังอย่าง OkCupid ที่ผู้ใช้งานจะต้องทำการตอบแบบสอบถาม 20 กว่าข้อ เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกหาคนที่เหมาะสมและสนใจจริงๆ แอปหาคู่เหล่านี้มาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ เพราะเราไม่เคยรู้จักหรือเคยเห็นหน้ากันจริงๆมาก่อน ควรทำความรู้จักกันให้แน่นอน ชัดเจน และมีสติอยู่เสมอ อย่าหลงเชื่อคำพูดง่ายๆ ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่ก็ยังมีคนไม่หวังดีใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายเราค่ะ แปมลาไปก่อน สวัสดีวันแห่งความรักค่ะ